บทที่ 1278 กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วร้านพร้อมกับเมนูปลานานาชนิดที่สวีชิงรังสรรค์ขึ้น ทั้งซุปเนื้อปลาข้นหนังปลาเผา ปลาทอด และปลาตุ๋นน้ำแดง เมื่อเห็นอาหารวางเต็มโต๊ะขนาดนี้ แม้แต่หัวหน้าก็ยังรู้สึกประหลาดใจ หลิงเอ๋อเห็นเข้าก็น้ำลายสอรีบนั่งลงหยิบตะเกียบแล้วมองคุณปู่รัชทายาทตาปริบปริบรัชทายาทหัวเราะเบาๆคีบปลาเข้าปากชิ้นหนึ่งเคี้ยวอย่างช้าๆแล้วพยักหน้า ไม่ต้องเกรงกันนักมาลองชิมด้วยกันเถอะ หัวหน้าสงสัยจึงคีบมาชิมคำหนึ่งแล้วเอ่ยชมเปาะแต่ในใจกลับแอบคิดว่าไอ้นี่มันไม่อร่อยเท่าเนื้อเทพเจ้าแฮะหนิงเหยียนก็ชิมแล้วทำท่าตื้นตันแต่ในใจบอกว่างั้นงั้นแหละอูเจี้ยนหวูซดน้ำซุปแล้วถอนหายใจเขาที่ไม่ได้กินอาหารปุถุชนมานานอยากจะร่ายกลอนบ่นสักหน่อยแต่พอปลายตามองสวีชิงก็ยอมกลืนคำพูดลงท้องไป ส่วนโยจิงในฐานะสาวใช้นางมีสิทธิ์ได้กินด้วยเล็กน้อยแต่พอกินไปคำเดียวนางก็ไม่อยากกินต่อในความทรงจำของนางเนื้อคนที่หอมที่สุดคือเนื้อของเอ๋อหนิว มีเพียงหลิงเอ๋อกับหลี่โยเฟยที่กินเยอะที่สุดคนหลังคอยประจบไม่ขาดปากส่วนคนแรกดวงตาเป็นประกายพี่สวีชิงทำอาหารอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหลิงเอ๋อคิดในใจว่าสงสัยต้องลองแสดงฝีมือบ้างแล้ว ขณะนั้นเองรัชทายาทจิบซุปปลาแล้วเอ่ยขึ้นสวีชิงวิธีการปรุงของเจ้าน่าจะมาจากทางใต้ซุปนี้รสชาติแปลกใหม่ดีเดิมทีมันควรจะเป็นซุปงูใช่ไหม พอเปลี่ยนมาใช้ปลาความสดเลย drop ลงไปนิดนึงหลิงเอ๋อชะงักกึก รวมถึงหนังปลานี่ด้วยมันควรจะเป็นหนังงูเนื้อก็เหมือนกันเจ้าใช้วิธีปรุงงูมาทำอาหารปลารัชทายาทเอ่ยทีเล่นทีจริงพลางมองหน้าสวีชิงและหลิงเอ๋อ สวีชิงมองรัชทายาทแล้วเงียบไปส่วนหลิงเอ๋อสูดหายใจเข้าด้วยความหวาดกลัวขยับเข้าไปใกล้สวีชิงโดยสัญชาตญาณแล้วรีบพูดพี่สวีชิงคะงูมันไม่อร่อยหรอกค่ะรสชาติแย่จะตาย สวีชิงพยักหน้ารับรัชทายาทหัวเราะร่าในยามนี้เขาไม่มีความน่าเกรงขามของรัชทายาทหลงเหลืออยู่ดูเหมือนคุณปู่ที่ใจดีและอบอุ่นคนหนึ่งเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นร้านยาที่ปิดตัวลงไปนานครึ่งปีก็ได้ฤกษ์เปิดทำการอีกครั้งปกติแล้วคนเปิดประตูจะเป็นหลิงเอ๋อแต่วันนี้เปลี่ยนเป็นอูเจี้ยนหวูในชุดผ้าป่านหยาบเขาจัดระเบียบไม้กั้นหน้าร้านเสร็จก็ยืนตะโกนก้อง ครึ่งปีผ่านไปตะวันใหม่ฉายแสงมิดอุ่นกรายร้านยาเปิดใหม่หนุ่มสาวเฒ่าแก่เชิญแวะเวียนวัยแจกยาขาวให้ท่านละ1 เม็ด นี่คือไอเดียของหัวหน้าที่คิดว่าร้านควรมีคนคอยต้อนรับ ซึ่งอู่เจี้ยนหวูเหมาะสมที่สุด ภายในร้านมีหนิงเหยียน ไอ้เจ้าอ้วนน้อย คอยถูพื้นอย่างขมักเขม้นแขกที่เดินเข้าร้านต่างสงสัยว่าทำไมพนักงานคนนี้พุงโตแปลกๆเหมือนซ่อนอะไรไว้ในเสื้อ หลี่โยเฟยรับหน้าที่เบตเตเล็ตทั่วไปเพราะฐานะต่ำสุด ส่วนหัวหน้าจัดตำแหน่งให้ตัวเองเป็นองครักษ์ ร้านเราตั้งอยู่ในที่อันตรายอย่างคูเซิง ต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลความสงบ หัวหน้ากล่าวอย่างภาคภูมิใจ ส่วนรัชทายาทคือ หลงจูเท่า ผู้จัดการร้าน เขานั่งถือลูกแก้วหัวเราะร่าภายในลูกแก้วนั้น มีใบหน้าของผู้อาวุโสเนตรดำถูกผนึกอยู่ สวีชิงยังคงเป็นนักปรุงยาหลิงเอ๋อจดบัญชี และมีโยจิงเป็นสาวใช้ส่วนตัวคอยดูแลคุณปู่และนกแก้ว ผ่านไป7 วันทุกอย่างดำเนินไปได้ดีสวีชิงฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ จากการข้ามภัยพิบัติสวรรค์จนหายดี และแล้ววันแห่งการขัดเกลารอบใหม่ก็มาถึง การเผชิญหน้ากับระดับสมบัติลับ สวีชิงในเมื่อเจ้าหายดีแล้วก็ตามข้ามาเถอะ ศักยภาพในตัวเจ้าต้องได้รับการขุดค้นมากกว่านี้ เสียงของรัชทายาทดังขึ้นที่ข้างหูสวีชิง ทั้งคู่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังจุดสูงสุดของเทือกเขาขู่เซิง นั่นคือที่ตั้งของวิหารจันทราแดง ท่ามกลางสายตาของผู้บำเพ็ญในวิหารที่ไม่อาจมองเห็นพวกเขาได้ ทั้งคู่เดินเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยจนถึงลานกว้าง รัชทายาทชี้นิ้วไปยังผู้บำเพ็ญวัยกลางคนระดับสมบัติลับคนหนึ่งแล้วเรียกให้เขาเดินมาหา ร้อยอึดใจสวีชิง ระเบิดพลังทั้งหมดของเจ้าออกมาสู้ตายกับเขาซะ รัชทายาทเอ่ยเรียบๆฆ่าเขาซะแล้วกลืนกินศรัทธาแห่งจันทราแดงของมัน ถ้าผ่านไปร้อยอึดใจแล้ว เจ้ายังไม่ชนะ ทุกคนในวิหารจะมองเห็นเจ้าและข้าจะไม่ช่วย ชีวิตเจ้าขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้ว สิ้นคำรัชทายาทก็ลอยตัวขึ้นไปหลับตาเฝ้ารอ วินาทีนั้น ผู้บำเพ็ญระดับสมบัติลับคนนั้นก็ตื่นจากภวังค์ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน จ้องมองสวีชิงดั่งศัตรูคู่อาฆาต ระเบิดพลังออกมาทันที วงโคจรพลัง9จุดปรากฏขึ้นรอบกายเขาดุจดารารายล้อม หลอมรวมเป็นมหาสมบัติลับ เสมือนจริงที่มีภูเขาไฟปะทุอยู่ภายใน แสงสีเลือดแผ่ออกมาหลอมรวมกับฟ้าดิน กลายเป็นร่างต้นไม้ยักษ์ สูงนับร้อยจ้าง กิ่งก้านสีน้ำตาลและดอกไม้สีดำ ปกคลุมไปทั่วลานประลอง ผืนดินแตกออกมีรากไม้นับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นมา นี่คือครั้งแรกที่สวีชิงต้องเผชิญหน้ากับระดับสมบัติลับอย่างเต็มตัว กิ่งก้านและหญ้าสีเลือดพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วที่เหนือกว่าขีดจำกัดของระดับวิญญาณแรก เริ่ม สวีชิงไม่อาจหลบพ้น เขาจึงระเบิดร่างเทพอสูรสูง5จ้างออกมาทันที พร้อมแผ่พิษและพลังจันทราม่วงเข้าปะทะ ตูม แม้สวีชิงจะแข็งแกร่งเพียงใดแต่ช่องว่างระหว่างระดับก็ยังคงมีอยู่ หญ้าสีเลือดนับล้านราวกับใบมีด กิ่งก้านดังหนวดปีศาจโถมทับเขาจนกลายเป็นภูเขาพฤกษาขนาดยักษ์ร้อยจ้าง และมีฝ่ามือยักษ์ที่สานจากกิ่งไม้กดทับลงมาหมายจะบดขยี้เขาให้แหลกคามือ ในยามวิกฤตสวีชิงทุ่มพลังทั้งหมด สร้างร่างมายาภูเขาจักรพรรดิผีขึ้นมาต้านทาน แรงระเบิด สะเทือนเลื่อนลั่นจนฝ่ามือไม้ยักษ์แตกกระจาย แต่ร่างมายาของสวีชิงก็ร้าวรานและพังทลายลงเช่นกัน สวีชิงกระอักเลือดหน้าซีดเผือด แรงกดดันจากระดับสมบัติลับทำให้เครื่องในเขาสั่นสะเทือน แต่ดวงตายังคงเยือกเย็นอย่างน่าขนลุก เขาพุ่งทะยานเข้าหาศัตรูทันที เสียงของรัชทายาทดังขึ้นจากฟากฟ้า เหลืออีก 80 อึดใจ บทที่ 1279 สถาปัตยกรรมของวิหารจันทราแดงในมณฑลจี้เย่นั้น เน้นโทนสีดำทมิฬเป็นหลัก รายล้อมด้วยรูปปั้นขนาดมหึมาของชื่อหมู่จันทราแดงท่ามกลางท้องนภาที่มืดสลัวบรรยากาศ รอบด้านจึงยิ่งทับซ้อนด้วยความกดดันที่ยากจะอธิบาย ลมที่พัดผ่านหุบเขาทำเอาต่างหูรูป พระจันทร์เสี้ยวบน รูปปั้นจันทราแดงกระทบกันเกิดเสียง กรุ้งกริ้ง แทรกไปกับกระแสเสียงของรัชทายาท สวีชิงไม่ได้ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น จิตตานุภาพของเขาจดจ่ออยู่กับยอดฝีมือระดับสมบัติลับ ที่ถูกห่อหุ้มด้วยอสนีบาตเบื้องหน้า สติของเขาเยือกเย็นถึงขีดสุดตะบะ ระเบิด ออกเต็มกำลังวิญญาณแรกเริ่มสามภัยพิบัติทั้ง 13 ดวงหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง เขาทะยานร่างเป็นสายฟ้าสีดำ พุ่งฝ่าม่านสายฟ้าเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ความเร็วของเขาสูงล้ำจนประชิดตัวในพริบตา มือขวาเปลี่ยนเป็นโปร่งแสงด้วยทักษะวิชา กุ้ยโหยเร้นลับ มุ่งเป้าไปที่ร่างมนุษย์ต้นไม้ กฎของข้ามิอาจขัดขืน มนุษย์ต้นไม้แค่นเสียงเย็น ไม่คิดจะหลบเลี่ยงมหาคลังลับในกายคำราม มือขวา ลุกโชนด้วยเพลิงสีชาติ ซึ่งเกิดจากศรัทธาแห่งจันทราแดง พร้อมกับกระแสพลัง กฎเกณฑ์ที่ไร้รูปแผ่ออกมาครอบคลุมอาณาบริเวณ บังคับใช้กฎที่เขากำหนดขึ้นเอง มือขวาของทั้งคู่ปะทะกันในพริบตา แม้ตบะของสวีชิงจะเสียเปรียบแต่เขามีพลังจันทราม่วง ซึ่งสามารถหักล้างเทวานุภาพของจันทราแดงได้ในระดับหนึ่ง ถึงกระนั้นเขาก็ยังเป็นรองแรงปะทะทำให้ร่างสวีชิงสั่นสะเทือน มือยักษ์ของมนุษย์ต้นไม้ประดุจคีมเหล็กที่ล็อกเขาไว้อย่างแน่นหนา กระแสพลังทำลายล้างพุ่งผ่านร่างต้นไม้เข้าสู่ตัวสวีชิง พร้อมกับเสียงร่ายอาคมที่ซับซ้อนและชั่วร้าย ลมหยินพัดผ่าน ปรากฏเงาผีนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่สวีชิง ในยามวิกฤตความเด็ดขาดและเหี้ยมโหด สไตล์สวีชิงก็สำแดงออกมา เขาไม่สนใจมือขวาที่ถูกยึดไว้ แต่บิดกระชากร่างกายอย่างรุนแรง กรอบ ข้อต่อไหล่ขวาหลุดออกจากกันทันที แลกกับการบิดตัวในองศาที่คาดไม่ถึง เขาสะบัดเท้าขวา เตะเข้าที่ศีรษะมนุษย์ต้นไม้อย่างจัง พร้อมกับร่างปีศาจสวรรค์นับร้อยที่ผุดออกมาจากรอบทิศพุ่งเข้าจู่โจม เงาใต้เท้าแผ่ขยายและบรรพบุรุษสำนักวัชระก็พุ่งออกมาจากด้านข้าง ลอบโจมตีจุดตาย ทว่าสวีชิงกลับต้องขมวดคิ้วลูกเตะของเขา และหอกของบรรพบุรุษสำนักวัชระกลับทะลุผ่านร่างเป้าหมายไปราวกับอากาศ นี่ไม่ใช่ร่างจริง ในเวลาเดียวกันร่างจริงของผู้บำเพ็ญวิหารคนนั้น ปรากฏขึ้นห่างออกไปหลายสิบจ้างข้างหลังสวีชิง น่าเสียดายเจ้าไม่เข้าใจว่ารอบตัวระดับสมบัติลับ มีกฎเกณฑ์ที่เจ้าไม่รู้จักดำรงอยู่ เขาเย้ยหยันพลางสะบัดมือสายฟ้านับไม่ถ้วนกลายเป็นงูสายฟ้าพุ่งเข้าล้อมสวีชิงจากทุกทิศทาง ไม่เปิดโอกาสให้หลบหนี ตุ้ม ตุ้ม แรงระเบิดต่อเนื่องสะเทือนเลื่อนลั่น สวีชิงรีบใช้แสงเจ็ดสีคุ้มกายบิดตัวกระชากข้อต่อไหล่ที่หลุดให้เข้าที่โดยไม่สนใจความเจ็บปวด จากนั้นระเบิดแสงอรุณรุ่งสลายสายฟ้าไปส่วนใหญ่ แล้วใช้ เงา ก่อตัวเป็นโลงศพห่อหุ้มตัวเองเพื่อหลบเลี่ยงพลังทำลายที่เหลือ สวีชิงไม่รอช้าพลันกระตุ้นพลังจากตะเกียงแห่งชีวิตทั้ง5ดวงไปที่นาฬิกาสุริยันทันที ย้อนเวลากลับ กาลเวลาหมุนวนเป็นพายุห่อหุ้มร่างสวีชิงลบตัวตนของเขาจากตำแหน่งปัจจุบันแล้วไปปรากฏที่ตำแหน่งเมื่อ7อึดใจก่อน ซึ่งก็คือด้านหลังของผู้บำเพ็ญวิหารคนนั้นพอดี ตุ้ม กฎแห่งเวลา เป็นไปไม่ได้ ผู้บำเพ็ญระดับสมบัติลับตะลึงงัน รูม่านตาหดเกร็งนี่เป็นครั้งแรกที่สถานการณ์อยู่เหนือการควบคุมของเขา สวีชิงไม่เปิดโอกาสให้พักหายใจเขาใช้พลัง ผนึกเวลา ตรึงร่างและการเวลาของคู่ต่อสู้ไว้ในพริบตา ก่อนจะตวัดมีดสั้นอาบพิษร้ายแรงตัดเข้าที่ลำคอของศัตรู พร้อมกับเข็มนาฬิกาสุริยันทั้ง5เล่มที่พุ่งทะลวงร่างเป้าหมายอย่างบ้าคลั่ง ชัว ศีรษะกระเด็นร่างกายแหลกสลายเป็นชิ้นๆด้วยพลังทำลายของเข็มนาฬิกาสุริยัน สวีชิงหอบหายใจหนักหน่วงมองซากศพบนพื้นแล้วเงยหน้ามองรัชทายาท รัชทายาทแม้ในใจจะทึ่งแต่ใบหน้ายังคงเรียบเฉย เหลืออีก30อึดใจ สวีชิงตาเป็นประกายเย็นเหยียบเขาสะบัดเพลิงเผาซากศพบนพื้นและรีบถอยฉากออกไป แต่ทันใดนั้นวังวนสีชาติเก้าวงก็พุ่งออกมาจากจุดที่ศัตรูตาย พุ่งเข้าล้อมสวีชิงไว้ทันทีไม่ว่าเขาจะหลบอย่างไรก็ไม่พ้น วังวนทั้งเก้าหมุนวนและหลอมรวมกันเป็นมหาคลังสมบัติลับเสมือน กักขังตัวสวีชิงไว้ข้างใน มหาหลอมคืนหนึ่ง เสียงของศัตรูดังออกมาจากคลังลับนั้น พลังมหาศาลกลายเป็นกฎเกณฑ์แห่งสุริยันจันทรา ดาราและธาตุทั้งปวงกลายเป็นกรงขังที่กำลังหลอมละลายสวีชิงทั้งร่างกายและวิญญาณ สวีชิงรู้สึกถึงแรงบีบคั้นจากทุกทิศทางที่พยายามจะบดขยี้วิญญาณ และแผดเผาเนื้อตัวของเขาให้เป็นจุณ ความเจ็บปวดแสนสาหัสพุ่งพล่านไปทุกอนูขุมขน รัชทายาทที่มองอยู่เบื้องบนเอ่ยเสียงกังวาน สิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญคือตัวตนที่แท้จริงของระดับสมบัติลับ หากเจ้าหนีออกมาไม่ได้ เจ้าต้องดับสูญอยู่ในนั้น ในยามที่วิกฤตถึงขีดสุดดวงตาของสวีชิงกลับฉายแววเย็นเยือก ที่แท้ นี่คือมหาคลังสมบัติลับที่ไร้ซึ่งเจตจำนงของสวรรค์สินะ ในเมื่อเจ้าไม่มีเจตจำนงสวรรค์ ฉันจะมอบให้แกสักอย่างเป็นไง ไทโนซอร์มังกรสมุทรเต๋าสวรรค์จุติ